สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสุภูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกสวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์กับตี๋น้อยสายฟอ เล่นน้ำเสร็จแล้วจ้ะ พาตี๋น้อยอ้าวตี๋น้อยขึ้นเทิงได้ป่ะเนี่ย ตี๋น้อยม่วนหลายเล่นน้ำพี่น้อง นานๆพวกเขาจะได้มาที่หนึ่งปีละครั้งค่ะทุกคน บ่ได้ ปีละครั้งค่ะเพราะว่าเขาเจ้าเปิดช่วง เฉพาะซัมเมอร์พี่น้อง หน้าหนาวเขาเจ้าบ่เปิดได้ค่ะปิด เฮ็ดกะหลายพี่น้องเอ้ย สะอ่อนเฮ็ด ตี๋น้อยค่ะ โอ้ยโอ้ย
Jeg kan se med glatte sokker.
อืม กระแดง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  วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆของตี๋มายด์กับตี๋น้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ กับพ่อเพิ่นนะพี่น้องเฮาอย่าด่ามาเนาะเฮาเลิกกันไปเฮาก็ยังเป็นหมู่กัน นะคะ เป็นหมู่ดีๆต่อกันค่ะเพราะว่า ก็บ่รู้ว่าสิมีโอกาสแบบนี้อีกบ่พี่น้องนะคะ ก็เก็บช่วงเวลาดีๆนะคะไว้พี่น้อง <laughs>
Jeg må være her.
ดูวาม เอ้ย ประมาณนี้ค่ะพี่น้องท้องฟ้าก็สวยสวยได้พี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวก็หลายคนก็หลายโอ้ย แต่คันเฮามาอันเพราะว่ามันสิ เบิดเขาเจ้ามาเฟเรียแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันที่อันนี้ถือว่าน้อยนะปกติมันสิเต็มเต็มเลยแหละบ่มีหม่องเดินเลยแหละค่ะ นะคะ แต่ช่วงโควิดมันก็ปิดไปสองปีพุ่นเด้พี่น้องมันบ่เปิดมันก็หัวก็มาเปิดช่วงโควิดหายนี่แหละค่ะ นี่นะคะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศอยากให้หมู่เจ้ามาสัมผัสเด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศงามงาม บรรยากาศดีพร้อมอันนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ ท้องฟ้าก็สวยแฮง อันนี้เธอมายืนอีหยังนี่เธอมายืนอีหยังคุณน่ะ โบกใบโบกใบพี่น้อง เบิ่งหันหน้าเบิ่งกันแน่นะผู้ใดเนี่ย โอ้ยเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เด้อค่ะคุณนะโอ้ยพี่น้องมึงตีหน่อยฮะ นี่ค่ะ ผิดพลาดประการใดตี๋มายด์ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านกับแอดมินในเด้อพี่น้องเด้อนะคะบ่ได้มี เจตนาที่บ่ดีต่อผู้ใดพี่น้องก็อยากจะเอา อ่า เวลาดีๆ ช่วงดีๆนะคะ มา อ่า เผยแพร่ทุกคนได้รับรู้รับฟังเนาะพี่น้องว่าเออแต่ละมื้อตี๋มายด์เฮ็ดหยัง มีความสุขบ่อยู่กับลูกโอ้มีความสุขหลายค่ะพี่น้องบ่เป็นคือเก่าแล้วค่ะ ก็เริ่มนะพี่น้องเนาะก็ฮู้เนาะเออเฮาบ่ต้องเว้าหลายผู้ใดด่ามาก็สร้างหัวมันพี่น้อง ข่อยก็เก็บช่วงเวลาดีๆของลูกข่อยกับข่อยอยู่นำกันนะคะ ตี๋น้อยกับตี๋มายด์นะคะ โซฟีนดูเขาอุปปะเทโรอุปปะมาม่าจะเส้นทินยาย
Jeg klarer ikke, det er for varmt.
เออโซฟาฟาม
Ja.
โอ้ยฮ้อนหลายว่าซั่นลูกว่า โอ้ยอีแม่ฮ้อนแฮงว่าซั่น โอ้ยพ่อกันเด้ออีแม่เอ้ยว่าซั่น มาฮ้อนแฮงฮ้อนดากว่าซั่น กางเกงกับเขาวิมพี่น้องเอ้ยกางเกงตัวใหญ่ๆก็มีก็บ่ใส่ พุ่นน่ะ โอ้ยเขาเจ้าก็เลยสิเห็นไข่หำพี่น้องโอ้ขอขอประทานโทษเด้อค่ะ
Mamma, kommer det?
พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะเขาดูโก อย่าแม่นตะมามา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ พาตี๋น้อยอัน ไปนะคะ เขาพี่โก
Vi skal gå i den fuglebåten for dårlig.
โอเค ตามตี๋น้อยไปนะคะทุกคน สิไปนั่งเรือว่าซั่นพี่น้อง ตี๋มายกับตี๋น้อยสินั่งเรือเด้อค่ะโอ้ยอากาศดีแฮงพี่น้องบ่ร้อนบ่หนาวพอดีพอดี ถือว่าโอเคเลยล่ะค่ะ นะคะ ถือว่าโอเคพุ่นน่ะโอ้ยกางเกงเขา วิมแล้วพี่น้องเอ้ยกางเกงตี๋น้อยน่ะ กางเกงตัวใหญ่ๆก็มีก็บ่เฮ็ดก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าตัวดีๆก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย แล้วเราจะนั่งเรือกันนะคะทุกคน นี่นะคะเขา เดี๋ยวตี๋มายจะอ่าวางก่อนลงก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายต่อแล้วก็จะทำคลิปต่อนะคะ แค่นี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นหินนะคะ ให้เด็กเก็บนะคะ ทุกคนมันเป็นน่าจะเป็นพลอย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ มีหอยด้วยทุกคน มีหอยน้ำพี่น้อง น่ะเห็นปะ นะคะ เป็นอันนั้น ให้ให้เด็กน้อยนะคะฟรีค่ะ ทุกคน เพราะว่าเขาซื้อบัตรเขามาแล้วก็จะก็ให้ฟรีให้เด็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยประมาณนี้ทุกคน เลือกเอาถุงถุง เอาดูฟินนะเธอเนาะ โอเค
Vet du hva jeg tok? Jeg tok denne.
โอ้ยเดี๋ยวเราฟิน
Samme oppi der.
อืม
Skal jeg bare ta den her? Ok.
ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ
Og så tar vi alle sammen, og så hiver bosset.
้
Jeg fant deg!
ฟันไหน
Oi,
โอ้ย
tar jeg dette? Ja.
เฮ้เฮ้เฮ้ เจนเฮ้
Det var den.
เอาใส่ตรงนั้นก็ได้นะ
Nei, det er ikke sånn vi gjør det. Og så holder vi sånn.
ใส่ อินวันเอาเอาใส่น้ำเหมือนกับเรา ไอ
Og så sånn. Så vasker vi vekk alle den ekle sanden.
เหมือนกับเหมือนกับเฮาไปขุดทองอะแม่พี่ น้อง
Skal du prøve?
อุ้ย så fint เด้อเหรอ
Jeg ja. Får jeg ha de med hjem, eller?
Ja.
Kan jeg?
Ja.
โอ้
Jeg fant! Ta det oppi!
สวยมากๆเลย ค่ะ
Alle de stegene vi opp til deg, pappa.
Ja, dette er bergkrystall.
เนี่ยโอ้
Der finner du i Norge òg.
Oh my. Kan det?
Ja.
สวยมากๆเลยค่ะ
Bare her?
Nei da. Nei, ass.
Oh, hvor mange vi jeg fant? Jeg var heldig.
Mm. Oi, se de blå her.
อืม
Det er sånn lapis lazuli.
อืมสวย มากๆเลยค่ะทุกคนไปค่ะ
Ja, se.
Utlandet.
เขาก็เอาให้เด็กนั่นแหละค่ะเด็กเล่นนะคะทุกคนเออมีแต่เด็กน้อยนะคะ
Hvor mange steiner jeg fikk?
เพราะว่าเราซื้อบัตรเข้ามาแล้วมันก็สิฟรีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนงามงามค่ะนะคะ
Jeg
งามมากๆไปขับเรือมาแล้วพี่น้องขับบ่เป็นดอกค่ะ <laughs> ขี่ไปขี่มาอยู่ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะเราก็สิเบิ่งรอบๆเราเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอาหารอยู่นี่แพงพี่น้องแพงเป็นสองเท่าเลยค่ะนะคะตี๋มายก็ห่อข้าวมาห่อข้าวมาแล้วขากลับเราก็จะแวะกินพิซซากันนะคะทุกคนนี่ก็ประมาณนี้หินนี่นะคะทุกคนนี่นะคะมันก็ถามว่ามันแตกต่างบ่มันก็คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างมันอาจสิอาจสิบางอย่างอาจสิบ่มีคือบ้านเราอะนะพี่น้องเออมันก็เลยอันนั้นนะคะสำหรับตี๋มายก็โอ้ธรรมชาติงดงามเสมอพี่น้องพู้นน่ะค่ะนะคะน่าเที่ยวก็ปีละครั้งนะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดตลอดปีเด้พี่น้องเขาเปิดแต่ช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะเนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้ตี๋มายอย่าลืมกดติดตามกันเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้ก็บ่ยาวปานใดตี๋มายขอทุกคนนะเจอแต่สิ่งดีๆอย่าได้มีความทุกข์นะคะตื่นเป็นสุขทุกข์บ่มีเงินไหลกองทองไหลมาให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนไปไสมาไสมีแต่คนรักคนอุปถัมภ์เมตตาค้ำจุนตลอดปีตลอดชาติสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตากันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสิ่งใดบ่ดีก็เตะที่มันเข้าหัวไปเลยพี่น้องนะคะคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเราเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะซาลังเฮค่ะบ๊ายบายค่ะ